เสียงบรรยาย เพลงประกอบเริ่มเบาๆ พร้อมภาพ F-5E บิน เริ่มจากฉากเปิด ยินดีต้อนรับสู่ช่อง BharatDefenceForce วันนี้เรามาพูดถึงหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ระดับตำนาน Northrop F-5E Tiger 2 หรือ Northrop F-5E Tiger II กันครับ ย่อหน้าที่ 1 บทนำประวัติ เครื่องบิน Northrop F-5 เป็นตระกูลเครื่องบินขับไล่ความเร็วเหนือเสียงนำโดย F-5A B Freedom Fighter และรุ่นปรับปรุง F-5E F Tiger 2 ซึ่งออกแบบโดย Northrop Corporation จากสหรัฐอเมริกา ในช่วงต้นปี 1970 ได้มีการพัฒนาเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการรบอากาศ โดย F-5E Tiger 2 มีประสิทธิภาพสูงขึ้น มีเครื่องยนต์ทรงพลังและระบบอาวุธที่ทันสมัยกว่าเดิม เครื่องบินรุ่นนี้ได้บินครั้งแรกในวันที่ 11 สิงหาคม 1972 และถูกนำไปใช้งานในหลายประเทศ ทั้งในบทบาทการรบและการฝึก ย่อหน้าที่ 2 การออกแบบและโครงสร้าง F-5E Tiger 2 ถูกออกแบบ ให้เป็นเครื่องบินขับไล่ขนาดเล็กน้ำหนักเบามีรูปทรงอากาศพลศาสตร์ดีเยี่ยมเน้นความคล่องตัวและต้นทุนการผลิต และการบำรุงรักษาต่ำ เมื่อเทียบกับเครื่องบินขับไล่อื่น ๆ ในยุคนั้น มีปีกขนาดใหญ่และ Leading Edge Extensions เพิ่มการควบคุมการหมุนและมุมเลี้ยวดีขึ้น ด้านเครื่องยนต์ใช้เครื่องยนต์คู่ GEJ 85 GE 21A หลังเผาไหม้ Afterburner ให้แรงขับสูง โครงสร้างตัวเครื่องได้รับการปรับปรุง เพื่อให้เชื้อเพลิงมีปริมาณมากขึ้น ระยะการบินไกลขึ้น และระบบอาวุธและอากาศนำร่อง Avionics ที่ทันสมัยขึ้น ย่อหน้าที่ 3 ขนาดและสมรรถนะ ในแง่ขนาดและน้ำหนัก ความยาวประมาณ 14.45 เมตร 47 ฟุต 4 นิ้ว ปีกกว้างประมาณ 8.13 เมตร 26 ฟุต 8 นิ้ว สูงประมาณ 4.08 เมตร น้ำหนักเปล่าประมาณ 4,300 กิโลกรัม น้ำหนักเมื่อ take off เต็มที่ประมาณ 11 200 11 300 กิโลกรัม สมรรถนะ ความเร็วสูงสุดสามารถถึงมอก 1 6 1 64 หรือประมาณ 1 700 1 743 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพดานบินสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 15 700 15 800 เมตร ระยะบินเมื่อมีถังเชื้อเพลิงเพิ่มเติม Drop Tanks สามารถบินได้ 2 400 2 500 กิโลเมตร สมรรถนะเหล่านี้ทำให้ F-5E มีความสามารถเป็นทั้งเครื่องบินขับไล่รวดเร็ว และคล่องตัวในภารกิจต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ย่อหน้าที่ 4 ระบบอาวุธและใช้งานทางยุทธศาสตร์ อาวุธหลักของ F-5E ได้แก่ปืน 20 มิลลิเมตร M39 2 กระบอกติดตั้งบริเวณด้านหน้าเครื่อง นอกจากนี้ยังสามารถติดขีปนาวุธอากาศสู่อากาศเช่น 9 Sidewinder และมี Hardpoint สำหรับติดตั้งระเบิด ขีปนาวุธ และอาวุธภารกิจภาคพื้นดินได้ตามความต้องการ ในบางประเทศมีการปรับปรุงชุดอาวุธ และระบบ Avionics ให้ทันสมัยเพื่อรองรับบทบาท ในฐานะเครื่องบินฝึกขั้นสูงหรือ LEAD in Trainer ในสหรัฐอเมริกากองทัพเรือสหรัฐ US Navy และกองทัพอากาศใช้ F-5 ในบทบาท Adversary Aircraft หรือเครื่องบินจำลองศัตรูเพื่อฝึกการต่อสู้ทางอากาศ เพราะมีพฤติกรรมการบินและสมรรถนะคล้ายเครื่องบินรุ่นฝั่งตะวันออก เช่น มิก 21 ทำให้เหมาะสำหรับใช้จำลองในการฝึก Dissimilar Combat Dissimilar Air Combat Training ย่อหน้าที่ 5 บทบาททางประวัติศาสตร์และผู้ใช้งาน F-5E Tiger 2 มีการผลิตจำนวนมาก และส่งออกไปยังหลายประเทศทั่วโลก หลายประเทศใช้ F-5E เป็นเครื่องบินขับไล่หลักหรือเครื่องบินฝึกเช่นไต้หวัน เกาหลีใต้ สวิตเซอร์แลนด์ บราซิล และอีกหลายประเทศ ในบางกองทัพอากาศพลเรือน หรือหน่วยแสดงการบินเช่น Patrol Air Swiss ของกองทัพอากาศสวิสใช้ F-5E สำหรับการแอร์